วันนี้แม่อ้อมตัดเล็บให้ก็มีดิดดิ้นนิดหน่อยนะคะดิดดิ้นกันก็คือ ไม่ให้ตัด แต่พี่เมฆก็ตลกพี่เมฆเขาแบบเขานอนเขาให้ตัดนะเขานอนให้ตัดนะเขาไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่ แล้วก็ ลุงฟ้านี่โอ้โหสุดๆเลยดิ้นสุดๆเลยอ่ะ นี่เย็นละก็คือทำความสะอาดให้เรียบร้อยละห้องนอนห้องหับเพราะเดี๋ยวแม่อ้อมจะไปทำของพี่ฝนต่อ เจ้าลุงนี่เดินวนมันเป็นแมวที่เดินวนเก่งมากมันจะเดินวนไปวนมาวนไปอดมเข้าไปแม่เนี่ยมือแม่เนี่ยดมเข้าไป เดินวนไปวนมาเหมือนเสือติดจั่นอ่ะมันจะเป็นแบบเนี้ยนิสัยมันอ่ะ เนี่ย ไอเด็กงองแง ไอเด็กดื้อ ไอเด็กงองแงไอเด็กดื้อ โดดมาโดนนะโดดมาตีเลยโดดลงมาทีโดดลงมาใครโดดลงมาเจอเลยใช่ไหมลุง หน้าเหมือนแม่มากเลย เหมือนนางนภามากเลย แล้วมันเริ่มอ้วนแล้วนะคะเนี่ยตั้งแต่ทำหมันแล้วมันเริ่มอ้วนแล้วตัวเบลอเลยเริ่มใหญ่แล้ว ส่วนพี่เมฆเนี่ยเป็นคนที่ชอบเป็นแมวที่ชอบกินอาหารเม็ดมากเป็นคนแมวที่ชอบกินอาหารเม็ดมากๆคืออาหารสดเปียกๆไม่สนและพักนี้ก็ดีอย่างนะคะพวกเขาไม่กินอาหารเปียกกันนะถ้าเอาไก่ผสมอาหารเปียกคือไม่กินเลยจะกินอาหารจะกินก็คือไก่ก็คือไก่อย่างเดียวนะคะไก่ก็คือไก่อย่างเดียวถ้าอาหารเปียกก็คืออาหารเปียกอย่างเดียวผสมก็จะไม่กินกันเลย พี่หมอกคะ พี่หมอกอย่าคิดนะคะคุณแม่บอกเลยนะคะว่าพี่หมอกอย่าคิดนะคะลุงจะเอาอะไรกับแม่โอ้ยตายแล้วจะให้แม่ลูบหัวลูบหาง ให้แม่ลูบหัวลูบหางเหรอคะคุณลุงคะ พี่เมฆเคี้ยวแงบๆพี่เมฆเคี้ยวแงบๆหาจุนฟ้า จุนฟ้าค่ะ จุนฟ้าค่ะนางชอบนอนแบบเป็นคุณนายอ่ะ ดูตาดิ <laughs> ดูตาตาทำไม ลูกตาเนี่ยฮะไอ้ขนอนเนี่ยเอาไม่เอาก็เปิดประตูอยู่นะ หมอกไม่เท่าไหร่หรอกหมอกไม่เป็นไร เขาจะรู้ หมอกน่ารักมาก <laughs> อยากจะขยำหัวมันมากเลย <laughs> อาจุนฟ้าค่ะจุนฟ้า กินนมแม่หมอกก็ยังวันนี้กินนมแม่หมอกหรือยัง 5:30แล้วนะเดี๋ยวแม่ต้องไปทำห้องพี่ฝน แล้วก็เดี๋ยวต้องไปให้อาหารแมวจรตามปกติ หลายวันไม่ค่อยถ่ายรูป ไม่ได้ไปวิ่งในบ้านด้วยนะพอให้วิ่งแล้วจะแบบว่างองแงกันมากเลยเพราะจะคือพอเข้าไปแล้วก็อยากเข้าอีกแต่ถ้าเขาอยู่อย่างนี้เขาจะไม่ร้องก็อยู่เฉยๆแต่ถ้าได้เข้าแล้วแบบวันที่2ที่3นี่จะแบบจะร้องมากเลย จะร้องแบบอยากจะเข้าบ้าน อ่ะลุงแม่ปิดประตูแล้วลูก ลุงเอ้ยแม่ปิดประตูแล้วลูกลุงเอ้ยมือหลบมือค่ะ แล้วหนูก็เจี๊ยกอีกหรอกเดี๋ยวพอโดนแล้วหนูก็เจี๊ยกอีกนะลูกนะแม่ไปดูพี่ฝนก่อนลูก แม่พาไปดูพี่ฝนก่อนนะ วันนี้พี่ฝนอาบน้ำนะคะ แล้วแม่เช็ดหูให้หูนี่แบบโอ้โหสุดๆเลยอะขี้หูเยอะมาก แบบ ทิชชู่แบบทิชชู่เปียกไม่รู้กี่แผ่นอะ เช็ดเท่าไหร่ก็แบบไม่หมดอะ จนแบบหูแดงอะเช็ดอะ อันนั้นสะดือหรือจูไม่รู้นะคะ FC ดูเอาเอง แล้วก็ตอนเนี้ย คือแม่อ้อมให้พี่ฝนกินนู่นนี่นั่นค่อนข้างไม่ได้เลือก ก็มีพุขึ้นมาเยอะพอสมควรค่ะ เยอะเลย เดี๋ยวแม่อ้อมต้องให้กินยา แล้วก็ต้องหยุดบอกพี่ฝนแล้วแม่พี่ฝนต้องอดนะ แม่ต้องอดแล้วนะ ให้กินแต่มังสวิรัติแล้วนะ ไม่งั้นมันพุไม่หยุดลูก ให้กินหมูกินไก่อะไรพวกนี้แม่อ้อมให้กินหมดเลยนะคะ ขนมขนมแม่อ้อมให้กินหมดเลย ก็มันบางทีนะคนเราบางทีมันก็สงสารนะอยากกินนะแล้วไม่ให้กินอย่างเงี้ย ก็เลยให้กินบ้างไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่อ้อมก็หยุดเอา แล้วก็ให้กินยานิดนึง วันนี้ก็ให้กินกะหล่ำปีต้มกับอาหารเม็ด แล้วก็ผสมกับยาเขากินได้อยู่แล้วอะค่ะ พี่ฝนลุกแล้วลุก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 เร็ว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 แม่ทำความสะอาดเร็วลุก ลุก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 เร็ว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 มามามาลุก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  แม่ทำความสะอาดแล้วลูกเดี๋ยวแม่จะทำความสะอาดแล้วนะ ข้างนี้จะค่อนข้างเยอะแต่ว่า วันนี้แม่อ้อมก็ขูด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 แต่ยังไม่ได้ทายาเพราะเขานอนคว่ำทับข้างนี้ไง คือสะเก็ดมันเยอะมาก แล้วเขาอาบน้ำนะคะแม่อ้อมบอกเลยนะพี่ฝนอาบน้ำแชมพูหมาไม่ได้เหม็นมากเลยแม่อ้อมอาบบาสให้ไม่เป็นไรอาบของเด็กให้อะไม่เป็นไร เลยต้องไปซื้อโคโดโมะมาให้ อีกขวดหนึ่งต่างหากอะ แม่อ้อมถูบ้านก่อนนะคะ ทำความสะอาดให้เสร็จแล้วก็เข้าบ้านแล้วค่ะ ไม่ต้องบอกค่ะ พื้นแห้งก็เข้าเลย รู้มากหาพี่ฝนพี่ฝน ฝนเด้ย ฝน ฝนเด้ย อะฝน ฝนเด้ย ฝน ฝน ดูตาดูตาดิดูตาดิ ตาแบ๊วตาแบ๊วแบ๊วพี่ฝนแบ๊วพี่ฝนแบ๊วพี่ฝนแบ๊ว